สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแท็กซี่ปลดป้าย Toyota Altis ตัว J ปี สองพันสิบเอ็ด ครับ คันนี้ทำสีบรอนซ์ สอง เค ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่ มาดูสีรอบคันกันเลยครับ มาดูภายในกันต่อเลยครับ คันนี้เบาะทำใหม่นะครับ เป็นหนังดำด้ายแดงครับ รถคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ รถคันนี้เป็นเครื่องดูโอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ใช้น้ำมันล้วนครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามารถดูรถได้ที่บางบัวทอง นนทบุรี ติดต่อคุณสถาพรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ หก สี่ สี่ ครับ ทางร้านเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Cat Car ด้วยนะครับ สวัสดีครับ